แม่งเอ้ย ต้องมาถ่ายใหม่ ท่านผู้ชม ไม่ต้องท่านผู้ชมหรอก อุตส่าห์พูดไปสักสิบไปสิบห้านาที คลิปนี้ผมจะไปไวมาไวเลย คือแนวทางการเล่น แนวทางของยูทูบเบอร์ไม่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ทางของผมอะ แนวทางของผมอะการใช้ชีวิตของ YouTube ของผมเลย ก็คือ ผมอยากให้ทุกคนผู้ติดตามทุกคนน่ะ ติดตามจะติดตามหรือไม่ติดตามก็แล้วแต่ทุกคนแหละ ผมรู้ว่าคนหลายคนเขาติดตามผมจาก วี พี เอ็น เว้ย ไม่ใช่จากเกมโดยตรงนะ จากจาก วี พี เอ็น คือ ผมจะพูดง่ายๆเลย ปัจจุบันอะโปร วี พี เอ็น ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไปแล้วนะ โปรโมชั่นก็ตาม ไม่ว่าจะอะไรนะปัจจุบัน ผมพูดได้ชัดๆนะ จากความคิดของผมนะ จะไม่มีทางแบบปัจจุบันไม่มีทาง ไม่มีทางที่จะใช้งานได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ที่ว่าสมัครโปรฟรี อย่างพวกเออดอกจันสามห้าห้าสองเนี่ย มันไม่น่าจะมีแล้วในปัจจุบัน ไม่น่าจะทำได้แล้ว นอกจากเติมเอาอย่างเดียว อย่างเช่นโปร ทู ไอ ดี โปรเดือนฟรี ต้องเติมมาอย่างเดียวนะ สำหรับคนที่รอคอยผมต้องผิดหวังกับผมแล้วนะ มันไม่มีวิธีแก้แล้วจริงๆ สมัยนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วจริงๆ แล้วก็ช่องผมตอนนี้อาจจะเป็นช่องที่ลงเกี่ยวกับเกม ทุกเกมอะผสมปนเปียไปเลยอะ Clash of Clans อาร์ วี FIFA หรือว่ามา Survival Shadow Fight เนี่ยแนวทางการเล่นของผมจะเป็น Shadow Fight แล้วนะ คลิปนี้ผมจะมาสอนเล่น Shadow Fight ในอนาคต แล้วก็เกี่ยวกับเน็ต วี พี เอ็น ผมอาจจะไม่ได้ใช้เน็ต วี พี เอ็น ไปนานเลยแหละ บางคนอาจคิดว่าเฮ้ยผมทำเน็ต วี พี เอ็น มาเนี่ย แต่ทำไมผมถึงใช้เน็ตบ้าน เน็ตมือถือคนอื่น หรืออะไรก็ตามตามนะทุกคน คือสั้นๆนะ ไม่มีเงินไปเติมเน็ต หรือไม่มีเงินไปใช้แบบ แบบไม่มีเงินไปเติมอ่ะเออทุกคนพูดสั้นเลย ต้องรอ รอผมเปิดเทอมอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปเติมตอนผมเปิดเทอม ในอนาคตพวกคุณจะเห็นผมใช้เน็ต วี พี เอ็น แรงๆแน่นอน ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะ เออเน็ต วี พี เอ็น แรงๆอ่ะ เออ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ เมก เนี่ย พวกแอป ผมจะนำสามแอป แอปนี้ก็แนะนำนะครับ มันเป็นแอปที่ใช้ ใช้ได้ไม่จำกัดอ่ะ ไม่ต้องดูเวลา อันนี้ก็เชื่อมง่าย หลุดยาก ตัวนี้มีหลุดอยู่บ้าง แต่แรงกว่าแอปอื่นๆเลย ตัวเนี้ยผมแนะนำแค่นี้แหละ คือผมถ่ายไปแล้วไง คลิปก่อนอ่ะ ทุกคนไม่เห็นหรอก คือผมถ่ายไปแล้วแหละ ก็คือแบบผมต้องรีบไปไง คือผมแบบต้องรีบไป เออ เอาจริงผมขี้เกียจถ่าย จริงๆนะ ก็จะมาพูดแค่นี้ ยาวๆประโยคสั้นๆ ผมหายตัวไปทำอะไรเลยเหรอ หายตัวไปตัดต่อครับ ใช่ หายตัวไปฝึกตัดต่อคลิปเลย เพื่อจะมาเป็นแนวทางทำ YouTube ของผมนะ ผมเป็นคนที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกมต่างๆนะ เออ เป็นเกมออฟไลน์ออนไลน์ก็ได้นะ แต่ Free Fire อย่างเงี้ย มันผมเคยอัดลงแล้ว Free Fire อะ แล้วมันแบบ ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ ไม่ว่าฝีมือผมจะเล่นไม่เก่งด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าแบบฝีมือเล่นไม่เก่ง แล้วก็แบบยังไงอะ ถ้าเป็น Free Fire อะ ผมเคยลงแล้วมัน มันเปลืองพื้นที่ไง เออ อีกส่วนหนึ่งก็มาจากพื้นที่ อีกส่วนหนึ่งก็มาจากการลงคลิปของผม คือการลงคลิปของผมมันค่อนข้างจะ เออ มันค่อนข้างจะช้า ช้าเน็ต เออ เน็ตช้า บวกพื้นที่ด้วย ก็คือแบบ ถ้าผมทำอะไรพลาดไปอ่ะ คลิปผมถ่ายมันเลยลงช้าเว้ย ไม่ว่าจะมาจากคลิปเสีย ไม่รู้เหมือนกัน สาเหตุที่คลิปเสียผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน มันจะมีหลายครั้งที่ว่าผมถ่ายคลิปแล้วคลิปมันเสีย เลยทำให้จิตใจของผมมันแบบสู้สุร่ายทุกคนมัน มันอ่อนระทวยไปหมดเลย ไม่อยากทำแล้วชีวิตนี้ ผมก็อาจจะจบคลิปไว้แค่นี้ไง คือมันพูดได้แค่นี้จริงๆอะ เรื่อง วี พี เอ็น นี่อนาคตจะได้พูดหรือไม่ได้พูดก็ติดตามดูกันอะว่าอนาคตผมจะได้แบบทำอะไรไหม จะได้แบบมีการเคลื่อนไหว วี พี เอ็น ถ้าเกิดการมีการเคลื่อนไหว วี พี เอ็น ขึ้นมาผมจะจัดการให้เกี่ยวกับเรื่องนี้ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อ แต่คลิปหน้าผมมั่นใจว่าจะมีการตัดต่อแน่นอน คือผมจะพัฒนาเกี่ยวกับฝีมือการตัดต่อของผม พวกคุณก็เป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอด เป็นผู้ติดตามถึงจะพูดอะไรใส่ใต้คอมเมนต์ผมก็ตามเถอะนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วง อนาคตผมมีการตั้งค่า มีการแบบปิดพวกคำหยาบแน่นอน คุณพิมพ์ปุ๊บมันจะตัดพวกคุณออกไป เพราะฉะนั้นการพิมพ์ใต้คอมเมนต์ผมก็ต้องพิมพ์มีมารยาทนะ มีความเป็นคนไทย มีการพูดแนะนำตักเตือน หยอกล้อเล่นใต้คอมเมนต์ได้ เพราะว่าผมต่อจากนี้ก็จะเล่นเกมต่างๆนานา ที่มันเล่นได้ในมือถืออะ ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมอะไรในมือถืออะผมเล่นหมด แต่ก็ พวกเกม เอฟ พี เอส สูงๆน่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อืม ผมไม่แน่ใจ อย่างพวกบัส อย่างพวก บูสไต แล้วก็ แคลแคลออฟดัตหรอมั้งเนี่ย Solo Leveling อะไรก็แล้วแต่แหละ พวกเนี้ยอาจจะเล่นได้ยากอะแต่ถ่ายได้นะอันเนี้ย แต่มันแหลกไปหน่อยวะโทรศัพท์ร้อนด้วยเคยทำอยู่ ก็เลยไม่ได้ลงนะ อันนี้ก็เคยเล่นแล้วก็ลบไปเลย ไม่ได้สมัครอะไรเลย คือมัน มันกินพื้นที่อะ คือเข้าไปเสือต้องโหลดด้านในอีก แล้วก็ มันค่อนข้างจะเข้าใจยาก มากก็ขี้เกียจเล่นด้วยไอเกมนี้ผมคิดว่าไม่มีไม่น่าจะมีใครรู้จักก็ สนุกนะ สนุกอยู่ บาสไตก็บูสไตก็มันก็ ค่อนข้างจะเป็นเกมดินน้ำมัน บวกสมจริง ผมชอบนะ แต่ว่ามันเล่นแบบ เล่นยากไปหน่อย มีหลายเกมอะที่ผมเล่นพวก เอฟ พี เอส สูงสูงนะนะ เอฟ พี เอส นะ เนี่ยมีหลายเกมที่ผมเล่นพวกเกมแนว เอฟ พี เอส นะ อนาคตจะเล่นเกมออฟไลน์นะ เออ เกมออฟไลน์ อนาคตทุกคนก็ต้องติดตามอีกทีหนึ่ง นะ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหมือนกัน แต่ช่างมันเถอะ อาจจะจบแค่นี้จริงๆอะทุกคน อืม ก็บายครับ เดี๋ยว หลังๆจะถ่ายคลิปลงบ่อยๆ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เออ จะถ่ายคลิปลงบ่อย เมื่อก่อนหายไปเป็นเดือนอะคือเกือบปีอะ เออ